มานี่
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่
เอามากก็เข้ามาเลย
แม่
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย มาแล้วโซ่อนาคต
เฮ้ยกูโดนเกลียดกูโดนเกลียด กูไม่อยู่แล้วโว้ย
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
สวัสดีครับสวยชื่ออะไรอ่ะจีบหน่อยได้ไหมคะ
แกไม่รอดแน่
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่ค่ะ
ใจตัวเอง
เออดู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 พี่ดูพี่
กูไม่ธรรมดา
ไปอะไรเฮีย
กรรมกร
ไม่ไหวแล้ว
ได้เลิกฮีโร่ออกลงสักหน้ามึงเย็ดแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
ไปกันได้แล้วแลมโบกินี
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า
อาจารย์ตัวเอง
พี่ฟังก่อน
อย่าตามกู
Este é para vosotros.
เพื่อที่จะได้เป็น จักรพรรดิเวทมนต์
เฮ้ยบัส นายเห็นนั่นหรือเปล่า
เฮ้ยกูโดนเกลียดกูโดนเกลียดกูโดนเกลียด
คุณจิมาด้า มันเอาแต่ดูแล้วครับ
จังหวะนี้ผมจะสวน
มาแล้วน้อง
เรือโยก
ได้เลิกฮีโร่ออกลง
กลัวจังเลยครับ
โอ้ยก่อน โอ้ย โอ้ยเงียบ เงียบเลยก่อนเงียบบัญชีกรรมโอ้ยก่อน โอ้ย อย่างนั้นแหละก่อน
วิธีเป็นฮีโร่แบบคุณฟ้า
นี่มันเสียงของคนขอความช่วยเหลือ มันคงได้เวลาฮีโร่แล้วสินะ
เอาเอาผู้ใดรักบอกว่ากู
ได้ต่อไปแกนั่นแหละไอ้หนังหมา
เฮ้ยพี่ไอ้มีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยกูตายวะไม่ได้วะ
เกิดใหม่ไป
อย่าตามกู
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรห่อตีหม้อสองห่อใส่ไข่ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ